ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาทักทาย แวะมาให้กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะ จุเด้อแห่งแสบเฮ็ดอ่อม ตอนนี้ก็ต้มไว้พร้อมจ้ะ เอาแบบว่า เศษมันแหม่พี่น้องมาต้ม ต้มไว้ตั้งแต่ตอนบ่ายสองบ่ายสามแล้วล่ะ แล้วก็จะไปทำน้ำจิ้มขม กินกับเนื้อ ซอยจุเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยแซ่บๆ เจนก็จะมาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับกรุงเทพนู่นแหละเพื่อนๆ ตอนนี้มาต่างจังหวัดสัญญาณก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็จ้าสวัสดีค่ะไอวิชัย เจนมาสารคามจ้าไอ เดี๋ยวนะ มาเก็บเอาผักกันนี่ มากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลย ขอให้ทุกคนปังๆเฮงๆข้ามปีนะคะ ขอให้ได้ตั้งค่าโฆษณาเร็วๆ ปังๆเฮงๆนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน กินผักหอมๆ อย่างไรแล้วสิกินบ่แซ่บ คุณนิกรศิลป์สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ผักกาด ไปกินกับป่นปูจ้ะ ผักงามงาม เอ ไอ จะไม่ให้เราผ่านเนาะ ยิ่งใกล้ยิ่งใกล้แล้วด้วย ขอให้ผ่านเร็วๆ จริงๆ นึกว่าตัวเองจะผ่านก่อนปีใหม่นะทุกคน แต่พอมากลับบ้านมาแล้วเราไม่มีเวลากินฟ้าย่าง อร่อยอร่อย ที่แดงๆนะอาจจะเป็นเสียงเพลงก็ได้ ได้ยินปะ เออยังชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศบ้านอยู่ที่สารคาม เพิ่นบ้านนั่นพุ่นเพิ่นเปิดเพลงปีใหม่ไหมเจนว่ายุหันมันสัญญาณเป็นตัดตัดยันโดนลิขสิทธิ์ อีกสักสองนาทีเนาะสองนาทีก็จะลงแล้วล่ะไม้มงคล บรรยากาศบ้านที่สารคามค่ะบรรยากาศดีพี่น้อง กะสิบ่ได้กรีดยางนี่เนาะฝนตกอะ
แต่งกัน อ่ะ
เพิ่นบ้านนั่นพุ่นเพิ่นเปิดเพลงปีใหม่ไหมเจนว่ายุหันมันสัญญาณเป็นตัดตัดยันโดนลิขสิทธิ์ อีกสักสองนาทีเนาะสองนาทีก็จะลงแล้วล่ะกิน ขมนิดๆแต่อร่อย แซ่บ เดี๋ยวก็เมนูเย็นนี้ก็จะมีก้อยมีน้ำตก มีวันน่ะคือไอวิชัยละเอาโทรศัพท์แม่บ้านมาพะนะ อืม มาสวัสดีแม่ขนมเข่งนะ เจนนั่นออกพรรษาแล้วเจนกินได้ขันเขาพรรษาเจนจะไม่ทานเนื้อค่ะช่วงเข้าพรรษา สวัสดีค่ะคุณทิพวรรณ เจนจะพามาดูสวนครัวค่ะ แกงน้ำไหนเด้อ เออมีกุ้งไหมกุ้งอยู่ในตู้ไหมย่างกุ้งให้แม่ตาเนี่ยเอาใส่ฟิตไปนะคะทำลาบก้อยค่ะ แม่บัวจะทำลาบก้อยนะคะ
แม่บัวร้านหนึ่งใกล้
อืม เฮ็ดน้ำจิ้มหอยแครง สัญญาณอย่าเพิ่งตัดสิคะให้ทำงานก่อนค่ะได้ยักหน่วย เราได้กินเราเด้ไหม เอออุ้ย หลุด หมากลินไม่มีเวลาไป หาเพื่อนหาลูกเรือ ลูกเรือก็อีกอึดใจเดียวก็จะถึงแล้วล่ะแต่ว่าไม่มีไม่มีเวลาเลย อากาศดีดีค่ะแต่ไม่ไม่หนาวค่ะสวัสดีค่ะคุณเจน แวะมาทักทายให้กำลังใจนะครับ สวัสดีค่ะทักทายกันตอนเย็นๆนะคะ กับบ้านไร่เจนกมลค่ะวันนี้ก็มาไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม หมากลิ้นฟ้าค่ะทุกคน หมากลิ้นฟ้าสิเยี่ยมทุกๆคนเลยค่ะ ตอนนี้มาอยู่สารคาม การจะมีไหมทุกคนอุ้ยดูดอกนี้สวยจังเลย ทองอุไร อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามแบบ ไม่ได้เข้าไปบ้านพี่วิชัยไม่ได้เข้าไปบ้านพี่สมายอะไรเลยนะสองวันมาเนี้ยค่ะเพราะนี่แหละอย่างอย่างที่เจนบอกอะเพราะถ้าเกิดเจน ต้อยหมากลินฟ้าพะนะพี่สาวต้อยหมากลินฟ้าให้กินกับลาบงัว พอเหยียบแป้งผักได้ร้อยซะละ พี่วิวันถัดไปวันที่หนึ่งก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์เลยเพราะว่าเจนต้องเดินทางไปขอนแก่นวันที่หนึ่ง คุณเหมียวตั้มแฟนเพจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณจีกรุงเทพยี่สิบองศาสิบเก้าองศาแต่ที่บ้านเจนอ่ะสิบสิบสามองศาค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว บ่ได้ยินแม่นบ่ไอ้อืม ไอวิชัยปังปังบ่จ้ามื้อเนี่ยปังปังบ่หมานบ่ ผู้ใดถือรางวัลใหญ่แน่เนาะพี่น้อง อีหยังก่อน หอมบัว อึ๊บเอาออกมาจากกันปิดนะ ย่างให้ไม่ตายได้สองตัวเนี่ย <laughs> เออ ทักทายกันตอนเย็นๆนะคะสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อาจจะไลฟ์สดได้ไม่นานเพราะว่าเรามาต่างจังหวัดเนาะด้วยสัญญาณไม่ค่อยอำนวยได้ยินเสียงเพลงเจนสิได้ลง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อืม ย่านเสียงเพลงเข่าไหมพี่น้องเพราะว่าหันมันเป็นแบบเป็นตัดเป็นขึ้นขึ้นสีแดง
สัญญาณอ่อน
มีมุกลุงบ่มีมันก็นั่นเนาะแต่ว่าเนี่ย นี่นะไอ้นี่นะ มันก็มาตรฐานมัน
เพิ่นบ้านนั่นพุ่นเพิ่นเปิดเพลงปีใหม่ไหมเจนว่ายุหันมันสัญญาณเป็นตัดตัดยันโดนลิขสิทธิ์ อีกสักสองนาทีเนาะสองนาทีก็จะลงแล้วล่ะ
กำลังจะนึ่งข้าวเหนียวใหม่
สวัสดีคุณนิกรศิลป์ด้วยนะคะ เป็นคนดังถึง เอียงแล้วไปค่ะเอง
ทานหมด ทานหมดพอดีไปใส่ทาน
บรรยากาศสดชื่น ผักกาด ไปกินกับป่นปูจ้ะ ผักงามงาม จ้าสวัสดีค่ะไอวิชัย เจนมาสารคามจ้ะไอ ดูนะ มาเก็บเอาผักกันดิ ทักทายกันตอนเย็นๆนะคะสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อาจจะไลฟ์สดได้ไม่นานเพราะว่าเรามาต่างจังหวัดเนาะด้วยสัญญาณไม่ค่อยอำนวยนี่ต้มมาสองสามชั่วโมงแล้ว ต้มจักสี่หาชั่วโมงแล้วหายไปเปื่อยแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดน้ำจิ้มขมๆเนาะอืม แซ่บพี่น้อง รถเยอะค่ะวันนี้ ผักสวนครัวว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรเก็บอะไรไปทาน เดินมาทางนี้สัญญามากินกับก้อยค่ะ ไปสอยนี่มาค่ะหมากลิ้นฟ้า เดี๋ยวเอาไปย่างไฟเอาไปปิ้ง แล้วก็มากินกับก้อยเนี่ยค่ะกินกับก้อยอร่อยขนมเข่งสวัสดีค่ะสวัสดีไอวิชัยน้ำเด้อจ้านึกว่าเป็นผู้สาวทั้งไหนมาหา ไอวิชัยแล้วเอาอ้วนโทรศัพท์แม่บ้านมา สวัสดีค่ะคุณทิพวรรณ เจนจะพามาดูสวนครัวค่ะ ทักทายกันตอนเย็นๆนะคะสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อาจจะไลฟ์สดได้ไม่นานเพราะว่าเรามาต่างจังหวัดเนาะด้วยสัญญาณไม่ค่อยอำนวยเหมือนเดิมค่ะแต่วันนี้แต่ช่วงนี้มามาต่างจังหวัดมาสารคามก็จะนิดนึง ก็จะนิดนึง เราเดไหม เอออุ้ย หลุด หมากลินคอย่างเมื่อเช้าที่แพร่เย็นกว่าเมื่อวานจ้าใช่ไหมคะแม่ขนมเข่งที่เนี่ยเมื่อเช้านี้เจนใส่เสื้อกันหนาวเจนต้องไปถอดเพราะมันร้อนมากหอมแบบกลิ่นผักแบบธรรมชาติ ผักกาดพี่น้องผักกาด ผักกาดไปกินกับป่นพี่น้องผัก แล้วก็จะไปทำน้ำจิ้มขม กินกับเนื้อ ซอยจุเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยแซ่บๆมีทั้งหอยแครงมีทั้งกุ้งเผา แต่เมนูที่โปรดสุดๆอร่อยสุดๆก็คือเมนูหมากลิ้นฟ้าพี่น้อง มาสัก พละเพาด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาเป็นกำลังใจวันนี้เจนก็จะขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวบ้านนู้นเขาเปิดเพลงด้วย เอออาจจะเป็นไปได้เมื่อกี้ ต้องหันไหมไลฟ์สดบ้านอยู่ตรงสี่แยกพอดี บ้านอยู่หัวมุมสี่แยกพอดี คนก็จะเยอะ ปังบ้างคะ วันนี้ใครถูกรางวัลใหญ่บ้างเนาะ ปังปังเฮงเฮงเด้อจ้า อันคุณที่ประ ผักสวนครัวว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรเก็บอะไรไปทาน เดินมาทางนี้สัญญาคือพี่วิชัยค่ะ ไอวิชัย ไอวิชัยเราอยู่ทางใต้ ทางใต้กับฝนตกเป็นบ่ไอวิชัย กกสะแบงกำลังนึ่งข้าวแล้ว